ฟังดีคือมีลักษณะ อย่างไร ต้อง ตั้งใจสงบฟังพิจารณา ธรรมะที่ท่านเทศไปนั้น โดยเฉพาะไม่ได้ส่งไปในที่อื่น ในการที่ฟัง โดยเฉพาะนั้น ไม่ใช่ไปรู้หมด ที่ท่านเทศมากมาย ไม่ใช่ไปรู้ทั้งหมด แต่หากมันจะไปถูกกับนิสัยจริตของตน ข้อสักข้อสักคำหนึ่ง ยึดเอานั่นเป็น หลัก อันนั้นเรียกว่าได้อุบาย เรียกว่าได้ปัญญา การที่ฟังมาก จิตไม่สงบจดจำได้ ถ้อยคำนั้นจริงอยู่แต่ไม่เป็นประโยชน์แก่เราจำได้เฉยๆ แต่ไม่เข้าซาบซึ้งเข้าถึงใจ ถ้าหากซาบซึ้งเข้าถึงใจ สักข้อคำหนึ่งก็ได้ แต่มันจำไม่ลืม และกว้างขวาง หาที่สุดไม่ได้ นั่นเรียกว่า อุบายเกิดขึ้นภายในใจของตน ในการที่จะ เทศในวันนี้ จะ เทศถึงเรื่อง ความที่เป็นของโปร่ง ปลอดโปร่ง ความที่ปลอดโปร่ง ไม่มีประมาณนะอย่าง และความ ตัน คือไม่รู้ นั่นอย่างหนึ่ง พูดถึงความตันก่อน ปิดตันทุกสิ่งทุกอย่าง ปิดหมดที่เขาเรียกว่าทวารทั้งเก้า ถ้าพุทธรูปปิดทวารทั้งเก้าเรียกว่าอยู่คงกระพัน คือปิดหูปิดตา ปิดทวาร ทาง หนักทวารเบา เลยไม่มีทางออก นั่นเรียกว่าปิดทวาร การปิดทวารคือหมายความถึง การสำรวมระวัง ไม่ให้ใครส่งออกไปภายนอก ถ้าเมื่อไม่ส่งออกไปภายนอก มันก็ปิดมันก็อยู่สิ มันจะยิงออกหรือมันจะฟันเข้าหรือ มันปิดหมดทวารทั้งเก้าแล้วมันก็ ยิงไม่ออกฟันไม่เข้าเท่านั้นสิ ได้แก่ไม่ระเบิดออกไป ไม่ส่งไป ถ้ามันส่งไปมันต้องระเบิด ไปในอารมณ์ใดก็ตามเถอะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ช่าง มันระเบิดออกไปแล้วมันก็ปรุงไปแต่ง มันก็บานปลายไปจนเป็นโลก ไม่เป็นธรรมเสียแล้ว โลกอันนี้ไม่มีที่สิ้นสุด คิดปรุงคิดแต่งคิด อะไรต่างๆไปหลายอย่างวุ่นวี่วุ่นวายไป ไม่มีที่สิ้นสุด นั่นจึงเรียกว่าโลก แต่เมื่อรวมลงแล้ว ก็ไม่หนีจากกามโลก ก็อยู่ในกามโลกนั่นแหละ คิดอะไรก็คิดเถิด คิดสร้างบ้านสร้างเรือนคิดปรุงคิดแต่ง คิดหาทรัพย์สินเงินทองคิดเพลิดเพลิน กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ลงมารวมในนี้ เพลิดเพลินลุ่มหลงมัวเมา กับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ที่ว่ามัวเมาที่ว่าลุ่มหลง คือไม่รู้จักต้นจักปลาย วุ่นวายอยู่เพียงแค่นั้น อันนี้เรียกว่าหลงเรียกว่ามัวเมา เรียกว่าเพลิดเพลิน วันค่ำคืนรุ่ง ก็เท่านั้นแหละ ถึงเดือนหนึ่งก็เท่านั้นแหละปีสองปีก็เท่านั้นแหละ ตลอดวันตายก็เท่านั้นแหละ ไม่ออกจากนอกไม่ออกนอกจากนั้นไปไหน วุ่นวายอยู่เพียงแค่นั้น ในเรื่องโลกมันบานไป ถ้าเรื่องธรรมนะคะนี่ มีที่สิ้นสุด พิจารณาอะไรลงไป ถึงว่ารูป เอาละเอารูปเนี่ยซะก่อน พิจารณาความเกิดมันก็ลงที่ความดับ ความแก่ความเฒ่าความดับมันก็ลงที่ความดับ พิจารณาไปไปไหนมันก็ลงที่ความตาย จิตใจที่มันคิดนึกปรุงแต่งไป ไปก็ไม่มันก็หมดถึงความดับมันก็ความมันลงถึงสรุปลง ถึงความหยุดนิ่ง คิดปรุงคิดแต่งคิดไปอะไร คิดชอบคิดรัก รักสวยรักงามรัก โน่นรักนี่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ถ้าไปถึงไหนรักมันก็พาความตายมันก็ลงความตายของเขา แต่ว่าใจมันไม่ ที่ใจมันเป็น โลกมันไม่ตาย มันยังเพลินสนุกไป ถึงแม้ตัวนี้ตายแล้วมันก็ยังไม่ตาย ตัวนั้นไม่ตายมันยังเป็นโลกต่อไป ถ้าหากว่าเป็นธรรมแล้วมันไม่เป็น มันลงหยุดถึงความ มันหยุด มันไม่คิดนึกปรุงแต่ง มันลงถึงความ ดับ คิดไปคิดไปก็ถึงความดับของเขา แต่มากมายกว้างขวางเท่าไรก็ลงดับนั่นแหละ ของนั้นมันดับแล้วก็ ผู้นี้ก็ลงดับเหมือนกัน ความข้อนั้นมันจึงปลอดโปร่ง เมื่อดับแล้วมันปลอดโปร่ง โล่งหมด ไม่คับแคบ ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย อยู่ด้วยความโล่งความปลอดโปร่ง มีอิสระในตัว ไม่อยู่ใต้บังคับของมันไม่อยู่ใต้บังคับของกิเลส มันเรื่องเหมือนเป็นกิเลส อยู่เหนือกิเลสท่านจึงเรียกว่าเหนือโลก อยู่ใต้กิเลสท่านเรียกว่าอยู่ในบังคับของกิเลสเรียกเป็นโลก คำว่าโลกุตระตระไม่ใช่อื่นไกลอะไรหรอก เหนือกิเลสนี่แหละเรียกว่าโลกุตระ อยู่เหนือที่เหนือมากมันก็ สูงขึ้นไป เหนือน้อยมันก็สูงน้อยสูงกว่ากิเลสน้อย จะไปไล่ถึงมรรคผลนิพพานไปไล่ถึง ชั้นฌานสมาธิสมาบัติ โสดาสกิทาคานาคา ชื่อเหรอกันนะ เพียงแต่ชื่อ แต่ตัวไม่ไปอย่างที่ละ ตัวใจไม่ไปอย่างที่ ตัวใจไปแล้วไม่ต้องพูดมันก็ถูกแล้ว ถ้าใจไม่ไปพูดหรอกแม้แต่มันไม่ถูก เรียกว่า ปลอดโปร่งคืออยู่เหนือโลก ด้วยการอย่างที่แหละ เรามาปฏิบัติ ฝึกฝนอบรมใจของตน ที่มันคลุกคลีเยอะด้วยโลก มัวเมาด้วยโลกแต่ไหนแต่ไรมา ตั้งแต่เกิดมา คลุกคลีมัวเมาด้วยโลกนั่นแหละ มาฝึกหัดเดี๋ยวนี้มาขจัด เรื่องเหล่านั้นให้ค่อยเบาบางไป ค่อยเบาบางจากโลกให้มันเป็นธรรม เกิดมา ไม่รู้ธรรมะ ไม่เป็นธรรม ใจไม่สงบไม่เป็นธรรม ไม่สงบมันก็ไม่เห็นธรรมแล้วสิ ธรรมอยู่ที่ความสงบนั้นต่างหาก ไม่ใช่ คิดวุ่นวายสงสัยแล้วยังเป็นธรรม อธิบายถึงเรื่องอภิธรรมกว้างขวางมากมายเหลือที่จะคณนานับ ถึงเรื่องรูปเรื่องนามถึงเรื่องจิตเรื่องใจ อธิบายมากมาย ส่งไปตามอาการเลยไม่เป็นธรรม แต่หากสงบลงมาในที่นี้เราเห็นผู้นี้เรา เลยเป็นธรรม เรื่องนั้นเป็นออกไปจากนี้ ที่พิจารณาเห็นรูปเห็นนาม มากมายกว้างขวางมันออกไปจากนี้ คนทิ้งหลักนี้เสียแล้วก็ ไม่เห็นธรรม เอาไปทำไมมากมายหลังลวงหลาย อันนี้ก็ยังไม่เห็น เห็นตัวนี้เสียก่อนนะจึงค่อยไปมากมาย ถ้าไม่เห็นของอันนี้แล้วของนั้นก็เปล่าทั้งหมด ไม่มีสาระอะไร ธรรมะอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่อยู่ที่โน่น ที่ท่านเทศนาไว้ในคัมภีร์ ในลานก็ดีในหนังสือก็ต่างต่างก็ดี ไม่ใช่ธรรมะ เรื่องนั้นไม่ใช่ธรรมะ เป็นตัวหนังสือจารึกคำพูด ส่วนคำพูด ต่างหาก แต่ว่าเมื่อเข้าถึงธรรมะแล้ว มันไม่ใช่อยู่โน่นมันไม่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงความสงบนี้ เมื่อสงบแล้วเห็นขึ้นในใจของเรา ในที่นั้น อย่างน้อยที่สุด ก็เห็นจิตของเรา ว่าเราสงบ เห็นจิตของเรานั้นเรียกว่าปัญญาแล้ว เกิดความสงบรู้ขึ้นมาแล้ว เห็นจิตของเรา อันนี้จิตที่มันส่งสายไปตามอายตนะทั้งหลายนั้น อันนี้เรียกว่ากิเลสจะรู้สักเท่าไหร่จะเอาสักเท่าไหร่ มันส่งไปตามอายตนะทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกายมันก็ออกไปจากนี่ ผู้นี้เห็นตัวต้นมันแล้วนะผู้นี้มันออกไปกันรู้เรื่องของมัน จะเอาไงกันอีก มันผิดมันถูกมันดีมันชั่วมันหยาบมันละเอียด มันติดมันคล้อง มันยึดมันถือ สิ่งใด ก็ไล่ไปดีนะเรื่องกิเลสทั้งหมด กิเลสพันหาตัณหา108ออกไปจากนี้ทั้งนั้น ออกพิจารณาทางหกออกพิจารณาทางหกนี้ทั้งนั้น ผู้นี้สงบแล้ว อันเรื่องเหล่านั้นเลยหายหมด อยู่นิ่งคนเดียว ที่ท่านว่า เอกคตาลม อารมณ์มันเดียว อารมณ์มันเดียวนี่ หมายความถึงจิตจดจ่อเฉพาะเรื่องนั้น อันเดียว เช่นพิจารณาธาตุเฉพาะจดจ่อในเรื่องธาตุพิจารณาเฉพาะธาตุเบิกบานอิ่มเอิบในเรื่องธาตุ ธาตุสี่ พิจารณาขันธ์ห้าจิตใจเฉพาะนั้นจริงๆจัง ไม่ได้ส่งสายไปหลายเรื่องหลายอย่าง มันเรียกว่าจิต เรียกว่าเอกคตาลม มันลงอันเดียว เอกคตา หมายความถึงจิตอันเอก จิตอันเป็นเอกนั้นประเสริฐเลิศยิ่งกว่า สิ่งใดๆทั้งปวงหมด มันเห็นนะมันยิ่งกว่าที่ไปรู้ ภายนอกนะ มันเต็มตื้นขึ้นมาแล้วนะ มันเบิกบานขึ้นมา เรียกว่าเอกคตาลม ความสงบอันนั้น เป็นของยิ่งใหญ่ เท่านี้แหละการฝึกฝนอบรม ไม่มีอะไรอื่น นอกจากจิตแล้วก็ไม่มีอะไร ตัวสติตัวนั้นเข้าไปสงบจิต ตั้งสติกำหนดจิตให้อยู่ในเอกคตารมณ์ ถ้ารักษาจิตได้ แน่วแน่อยู่ในอารมณ์อันเดียว ไม่ออกแหวกงอนแงนคอนแขน ก็เรียกว่าเอกคตารมณ์นะ เรามา บวชมาฝึกหัดปฏิบัติ ก็ต้องการตรงนี้แหละ มากมายกว้างขวางอะไรว่าพูดกันมากมายกว้างขวางเท่าไรเท่าไรก็ตามเถอะการเอาตรงนี้ ตรงจิตเป็นเอกคตารมณ์นี่นะ จิตเป็นเอกคตารมณ์แล้วแน่วแน่นี่ทีเดียวแล้วเป็นว่าถูกต้องนะ สติ ตั้งใจกำหนดจิตไม่ให้ไปในที่อื่น เท่านั้นแหละเป็นพอ พูดเท่าไรมากมายเท่าไร วันข้ามคืนลงจะพูดเท่าไรก็พูดไปเถอะ อยู่ตรงนั้นอันเดียว มีสติระวัง สังวร ทุกเมื่อสังวรก็สังวรอินทรีย์หกนั่น มีสติก็คุมจิตนะ กายของเรามันก็มีหกอย่างเท่านี้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่น ฝึกหัดก็ฝึกหัดตรงนี้แหละ ฝึกฝนอบรมก็ฝึกฝนอบรมตรงนี้ไม่ต้องอบรมที่อื่น ให้เห็นตัวให้เห็นเรื่องของเรา กายวาจาใจเป็นยังไง ดูอยู่อย่างนี้ เอาละอธิบายกันนั้น สมาธิ เป็นของสูง เป็นของละเอียด เป็นของยากที่จะทำได้ แต่ไม่เกินวิสัยของคนสามัญทั่วไป ไม่ต้องทำ เราทำสมาธิ พึง ยินดีพอใจ ในกรรมฐานของเราที่เราทำสมาธินั้น จะพิจารณาอะไรก็เอา จะพิจารณาพุทโธหรือพิจารณาอานาปานสติก็เอา อันนี้เป็นของเลิศประเสริฐสูงสุดพระพุทธเจ้าก็เลยสำเร็จ พระนิพพานมรรคผลนิพพานเพราะอานาปานสติ เหตุนั้นเราดำเนินตามรอยพระพุทธบาทคือตามรอยพระพุทธเจ้า ท่านได้สำเร็จแต่ว่าเราจะต้องทำตามให้ท่าน ทำตามท่าน จะสำเร็จแต่ว่าสำเร็จก็มันถูกรอยของท่านแล้ว ท่านดำเนินมาแบบนี้ ให้พากันยินดีพอใจ ในกรรมฐานของเรา ความพอใจนั่นแหละ เป็นของดีเลิศ สำหรับที่จะ ก้าวไปสู่ ความเจริญข้างหน้า ถึงที่สุดคือความหลุดพ้น ตั้งแต่ต้นที่จะไป คำว่าต้นนี่คือหมายความถึงกิจการงานในทางปวงหมด ถ้าหากก็มีศรัทธาแล้ว คือความเชื่อความเลื่อมใส ย่อมได้สำเร็จ ถ้ามีความเชื่อความเลื่อมใสสักแต่ว่าทำไปเฉยๆ ไม่เป็นผลสำเร็จ ถ้าหากมีศรัทธาเป็นเรื่องก้าวไปข้างหน้าเรื่อยไป ไม่มีการถอยหลัง แล้วพึงตั้งใจ ให้แน่วแน่อย่างนี้แล้ว จงกำหนด เอาผู้สตินั้น ไปไว้ที่ใจนั่นแหละ ใจที่มันแน่วแน่เต็มที่นะ จึงค่อยภาวนาพุทโธหรืออาระหรืออานาปานสติก็แล้วแต่ พิจารณาลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าพุทหายใจออกพุทโธแล้วหายใจออกพุทโธแล้วหายใจเข้าพุทแล้วแต่เถอะ ให้มันแน่วในอันเดียว อันจิตที่นึกพุทโธนั่นน่ะ นึกอานาปานสติ มันแน่วนั่นแหละ หายใจแวบแวบแวบมันก็ปรากฏในที่นั้น ไม่ได้กำหนดให้ตามลมหายใจอะไรหรอก แต่ว่าให้กำหนดลมหายใจ แวบแวบแวบพุทโธอะไรหรืออรหัง หรือจะเอาอานาปาก็เอา เอาอันเดียวเอาไหนฮะเอาอันเดียว แน่วแน่ตรงอันเดียวจริงๆเมื่อเป็นเช่นนั้น ใจก็จะนิ่ง อยู่ในอารมณ์อันเดียว แล้วให้ จับเอานั้นให้ได้ ผู้ที่ นึกพุทนึกอนาปานสติ นั้นอันหนึ่ง ผู้ที่นึกแล้วผู้ที่ไปเห็นอนาปานสตินั้นอันหนึ่ง มันเป็นสองคนสองอย่าง อานาปานสติเป็นอารมณ์ เรา เอานั้นเป็นอารมณ์แล้วจิตไปเอานั้นเป็นอารมณ์ไปยึดเอานั้นเป็นอารมณ์ เรา กำหนดเอาผู้ไปยึดไม่ใช่ไปเอาอานาปานสติ เรียกว่า เงียบคายอุบายของเรา จับอันนั้นให้มันได้ ผู้ไปยึดนั่นนะ ผู้ไปยึดจับอันนั้นนะผู้ไปยึด เหมือนกับตาเราเห็นรูป รูปนั้นเป็นของภายนอก เราไปเห็นนั่น ไปเห็นรูปภายนอกนะอย่าไปยึดเอารูป ยึดเอาผู้รู้นั่นต่างหากผู้ไปรู้ว่ารูปนั่นต่างหาก ตอนนั้นแหละเรื่องของสำคัญ ที่จะจับเอาให้ได้ ถ้าหากยังไม่ทันเป็นมันก็ยังอยู่ยังจับไม่ได้ ถึงพูดนี่ก็สงสัยอยู่ แต่ถ้าหากจิตมันเป็นแล้ว มันผู้รู้นั้นไม่ต้องพูดยาก ปรากฏขึ้นมาเลย ไม่เอาตรงนั้นให้มันได้